กูเมาใช่ไหมเลยสตาร์กูแดงแดง 1 4 2 0 smoke 4 2 0 Let me ride round with the big bang roll F G J J and yeah this my bro oh แค่มาจากประตูและรถทางฝั่งทนแล้วได้ดิสปลันแล้วกูก็วนที่เซกูเปลี่ยนไปอาจจะไม่ใช่คน
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ตามสัญญาเลยนะ รอบที่แล้วเราเสมอท่าทรายแล้วเราก็พูดไว้ว่าจะเสริมนักเตะใหม่เนี่ยผมก็เสริมมาแล้วนะครับผมบิ๊กโบในโยนครับมันเนอรอบเนี่ยเราต้องเอามันแล้วไอ้ท่าทรายรอบก่อนแม่งโอ้โหแม่งยิงผมไว้เสมอกันนะแล้วรอบนี้มันก็มี stoichkov ตามที่มันพูดเลยนะเอาง่ายต่างคนต่างมีแบบที่พูดกันเลยนะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปใส่กับมันเลยนะไอโอท่าทรายอ่ะ สวัสดีครับคุณโอท่าทราย
สวัสดีครับผมว่าไงครับเนี่ย
ผมก็แบบตามสัญญาที่พูดไว้แบบรอบก่อนเลยอ่ะก็จะเสริมนักเตะใหม่อ่ะผมก็เสริมมาจริงๆอ่ะเดอะโยนครับอ่ะบิ๊กบอสอ่ะเข้าใจอ่ะ
อ่า กูบอกมึงแล้วอย่าไปเสริมตัวกระจอกพันนั้น
แล้วคุณมีอะไร ฮะ เอาค่าพลังมันสูงสุดในแพ็ค
ไอ้เหี้ย ไม่แต่เขาไม่ได้ชูตัวนั้นไงเขาชูสตอยคอฟเนี่ย
เอา
เข้าใจอะ
สตอยคอฟอ่ะ
เออ
มันมีอะไรดีวะกูอยากรู้ว่าทำให้กูดูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยมันดีกว่า Johan Cruyff ทุกอย่างอะ โยนครับมันมีอะไรบ้างอะ อะ
มี phenomenal pass อ่ะ
โอ้โหไหนและสไตล์อะไรอะ
Deep Lying Forward
กูอยากจะหัวเราะเป็นภาษาภาคอีสวนน่ะไอ้เหี้ย
ที่ส่วนนี่กัน ไม่เป็นไรถึง
จอกจัดเลย ดูสตอยคอฟกูเนี่ย
สไตล์มันจะติ้งต้องอ่ะสไตล์กับ skill จะติ้งต้องก็แบบมันก็น่าตึงอยู่แล้วเข้าใจ
อ่า แต่มึงดู stoichkov กูเนี่ยโกพอชเชอร์อ่ะ
อ่ะ ไหนกูขอดูทีมมึงดิ
มึงก็มาว่ะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมึงเอาเทวดาลงเหมือนกันน่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยตัวเก่าในของจริงนะเว้ยไม่ใช่สไตล์กระจอกกระจอกแบบของมึงอ่ะอันนี้มัน pro player ครับ
เทวดาเฉยเลย
ระดับ pro player อ่ะ
แม่งเอาเทว มา เอ๊บเจอกันหน่อยวะไอ้เหี้ยเทวดาเก่าเจอเทวดาใหม่อ่ะโอเค
เออแต่ของกูเทวดาจริงครับกูถูกแต่งตั้งจากภูเขาไกรลาดแค่นั้นแน่
แล้ว ไกลล่าดิกอ่ะ
เออ
กูถูกตั้งจากอัมสเตอร์ดัมอ่ะ you know รู้จักเปล่าอัมสเตอร์ดัมอ่ะ
รั่วเลย รั่วเลยไปทำอะไรครับฮอลแลนด์อ่ะ โยฮันครับมันคนไทยครับ
ใช่เหรอโอ้ไปใหญ่แล้ว
ไอ้เหี้ยมันก็ดูดิ โยฮันครับอ่ะครับก็แปลว่าคนไทยมันพูดครับ
มา เมสซี่ไปไหนมึงเฮ้ย นี่ไงมึงจะไปไหน
ไปไหนอ่ะโอ้
เทวดา
เทวดาไหนอะ
โอ้โหเทวดา
เทวดาไม่มาช่วยมึงวันเนี้ย เทวดากูเนี่ย
เทวดา ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วเงี้ย
บาร์บิโก
บาร์บี้โก ครับ
บาร์บิโกกูของจริงว่ะ
ชิบหายแล้วบาร์บี้โก
โอ้โห
เกือบ กูเกือบโดนปัญญาอ่อนยิงเกือบโดนปัญญาอ่อนยิงแล้วเอาหน่อยเว้ยเทวดาทีมกู
เฮียต่อยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยเทวดาเทวดาสวย
เอาโลกเลย จูดเบลิงโก
เอ๊บ ชูเนีย
ชน
โอ้โหฟาวเล่นโคตรแรงอ่ะแม่งเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยจูเนีย
เฮ้ยนิดหน่อย กรรมการไม่มีอะไรกรรมการตักเตือน
ใจเย็น มึงโดนกูหน่อยอ่ะมึงโดนแบบเทวดาหน่อยอ่ะบิ๊กบอสอ่ะ
มึงแค่มันเทวดาเฮียกูมันระดับพระอินทร์นะจ๊ะ
พระอีนี่กะ งั้นโดนบามิงโกก่อนเลยบามิงโกนี่ไงโอ้โห
เฮ้ยของกูอะ ไม่มีอะไร โอ้กูเหนียวแค่นั้นแหละ
เกือบโดนบามิงโกแล้วมีชะงักนิดนึงอ่ะผู้รักษาประตูมันอ่ะมิเกียนเนี่ย
เฮียมันก็ต้องมีบ้าง
เทวดามารับบอลด้วย
เทวดาไหนอ่ะ
เปิด crossing อย่างนี้แล้วลูกมิดิเก้มงโอ้โห
ไม่มีอะไรฮะ ขออนุญาตเปิดเลยนะ ไปเลย
ใจเย็น
ต่อยคอไปเอาบอลหน่อยเว้ย
มา อาเลซานโด ครับ
โอ้โหรั่วดิ
แทงไป ลูมินิเก้แทงเอ้ยแม่งแทงมาอย่างสวยเทวดา
ไปไหนอะ นี่ดิดูมินเก้
คืนเทวดาเอ้ยฟิโก้ เทวดาต่อ
เทวดาเทวดากับเทวดามึงกับเทวดากูอะ
นี่ไงแล้วฟิลิปลามเอ็ด crossing โอ้โห
ออกไปเลยอันนี้ใครส่งนะตะกี้นี่ใครส่ง
bro
วิชชันนารีพาร์ทปะเนี่ย
phenomenal pass นะผม
<laughs> อีกันเลย นี่อ่ะ เอโต้
อะไรครับ บาร์บิงโก
โอ้อะไร
ไว้
ติโก้ไง บามิโก
เทวดา
เทวดา
สวยแทงไปเฮ้ย
เมสซี่
ใจเย็นใจเย็น แทงไป
ใจเย็นๆ
จูเนียเทวดา double touch โอ้โหทำทำไมอ่ะมันทำทำไมแบบนั้นน่ะ
นี่ไง โอ้เทวดากูก็เลื้อนเหมือนกัน
สวย fake shot double touch ปั๊บโอ้โหเทวดา
อะไร เทวดาช้าไปหน่อย
มาวันไงเล่นเงี้ย
ดูตลกอะเทวดามึงอะ เนี่ยต่อยคอปกูเนี่ยต่อยคอปกูเนี่ยเท้าขวาด้วยโอ้โห
ที่ผายละ นี่ไง รั่วแล้ว
ไอ้เหี้ยต่อยคอป นี่แหละเขาเรียกว่า chemical รู้จักอะ
Chemical อ่ะ
ชัวร์ chemical of the ท่าทรายอะ เอเตอร์
ทางซ้ายเดเอสไอพินเมอร์เปล่ากูไปแล้วเนี่ย
ให้มันผ่านคานาวาโลกูให้ได้ก่อน
คืนมาก่อน
ลิเลียนตุรามเมสซี่
สวย
เมสซี่ไม่ถึงบอลว่ะ
มา บามิงโก
ไหนอะบามิงโก
สวย โยนครับมาโป้งโอ้โห Did you see The Big Boss and the Johan Cruyff มันเนอะ
เฮ
ลั่นไปหน่อยีแล้ว Did you see
ยตัวกระจอก โยนครับอ่ะ
เนี่ยมาจากอัมสเตอร์ดัมอ่ะ
ให้กูพูดตามความจริงเลยปะล่ะกลัวมันกระจอกไอ้เหี้ยใครเขาเล่นกันวะตัวเนี้ย
เข้าใจฮะอัมสเตอร์ดัมอ่ะ มันมาจากอัมสเตอร์ดัมอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวมึงเจอ stoichkov กูจริงแค่เนี้ย
ตอนคอมไหนอีก มา
ไปก่อนเลยซามูเอลเอโต้
ไปไหน ไปไหน
โอ้
ไปไหน กูถามว่าจะไปไหน ครับ
มึงจะไปไหนกระจอกไอ้เหี้ยนี่นี่ นะ
จิบหายละ
มึงโดนกูสวนแค่นั้นแหละ
ถอยก่อน เทวดากูมาไล่บอลต่อ
เทวดามึงอะมันสู้อะไรกับเทวดากู
ไหนเอโต้มึงบ้าเปล่าซามูไรแจ็คสันเปล่าเนี่ย
โอ้ เหี้ยหุ่นมันยิ่งคล้ายๆกันอยู่ อย่าบูลลี่มัน โอ้โห
ครับ
There will be 1 minute added time.
พระเจ้า
แพทริก จิบหายแล้วมามิงโกครับ
มามิโก
เกือบโดนยิงเว้ยกูอยากโดนยิงว่ะ
คือไอ้
แม่งเทวดาแม่งลั่นอยู่เนี่ยจริงอ่ะเดี๋ยวโยนครับอ่ะเดี๋ยวบิ๊กบอสอ่ะเพนโนมินอลคลาสอ่ะเนอะ
Indicated by the entrance gates.
ลั่นไปหน่อยตัวเนี้ย
จอก
Very much for your cooperation.
เหี้ยโดนกูแค่นั้นแหละ แต่มึงรู้จักไฟ
ใครแม่งจะ
Substitution.
คอปอ่ะ
ไปเล่นวะมีคนเล่นด้วย stoichkov เนี่ยฮะ งงว่ะตัวแม่งอ่ะตัวติงตอง
เขาดูถูก
skill ก็ไม่มี double touch ยังไม่มีเลยตัวมันอ่ะ ตัวกูก็ไม่มีเหมือนกัน ครับ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเมสซี่เกือบโดนยิงบาบิงโก ใจเย็น ชิบหายละ
โอ้โห stoichkov ทำอะไร
มันยิงเป็นเมา มันต้องเพิ่ม skill phenomenal ใหม่เปล่าวะเนี่ยฮะ
ไม่ต้องมีครับตัวนั้นไม่ต้องใช้นะ
เฮีย โอ้โหเทวดา
เทวดาไหนไม่มีใครช่วยมึงแล้วตอนเนี้ย เขามีแต่ท่าทรายเนี่ยตอนเนี้ย เทวดาเนี่ย เฮ้ย
เทวดาอยู่นี่โอ้โห
นี่ดิ เฮียจะทำอะไร
แม่งเกือบโดนกูอีกแล้วไง
จะทำอะไร
แม่งเกือบโดนเทวดากูอีกอ่ะเทวดาก็ลั่นอยู่นั่นเนี่ยจริงอ่ะ
เฮีย
ปาดไป เฮ้บ เดอะปามิงโก
ไปก่อนเลย โอ้ยจานโอ้โหแม่งเล่นแรงว่ะ
ดูเนี่ยอู้
แม่งเล่นแรงอ่ะจาน
The attendance for this match was 72,306.
ที่ผ่านละ ท่าน ปล่อยที่ ไอ้นี่ใครเนี่ยไม่รู้จักเลยตัวนี้ เอามันโลกอะไร <laughs> มันโลกอะไรอะ stoichkov อะฮะ
ไม่ได้โลกครับโอ้ออกอีก
แม่ง มันมงไม่ได้มึงเห็นว่ามองดีนี่อ่ะบิ๊กบอสเอสโกบาอยู่นี่นะเว้ยเข้าใจ
โอ้โห โอ้โห
อะไร ไม่ไหวหรอก
อีเหี้ย ไปไหนเอ้า
มันไปนี่
มันปั่นได้
อะไรของมันวะนั่นน่ะ
มีอะไรดีบ้างวะ
อะไรอ่ะมันทำอะไรของมันนะ
อีเหี้ย
เลื่อเลยแม่งยิงแบบนี้เมื่อกี้เราเลย stoichkov มึงอ่ะแม่งบ้าไปหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเล็กน้อยแล้วกันนี่
ชีวิตมันนั่น
ที่
ต่อยคอมึงเอาหน่อยดีบ้า คุยกันไม่รู้เรื่องเลยว่ะแบบเนี้ย มึงต้องเอากว่านี้นะเว้ย
หน่อยเทวดา
เชี่ยมึงคือตัวที่ดีที่สุดในแพ็ค
โอ้โห เหี้ยตัวที่ดีสุดในแพ็คเฉย ไปไหนมึง
โอ้โห
<laughs> มันไม่ได้เกิดหรอก stoichkov มึงอ่ะมันไม่มีตัวไม่ได้อ่ะราศีไม่ถึงเข้าใจปะราศีมันไม่จับอ่ะ
อ่า
ฮะ ไม่จับเลย สาวมองยังชิดซ้ายอยู่ตัวเนี้ย กูบอกว่าไง
อือหือ
กูบอกว่าไง เหมือนเดิมเหมือนเดิ้
โอ
มเหมือนเดิมกูบอกแล้วกูบอกแล้วนะ
เหี้ย ทีเดียนตุลากัน
แอนโทนีโกวิลเลียม เดอะบาร์มิงโกอยู่นี่นะ โอ้โห
สวยงาม
สวยอะไร
จานโอ้โหแม่งขี่หลังแล้วว่ะ
แทงมาโอ้โหโยนครับ phenomenal pass โอ้โหเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเทวดาเกือบโดนแล้ว
นี่ดิเซฟก่อน สวนจังหวะสุดท้าย
เกือบโดนเทวดาอีกเกือบโดนเทวดาอีก
จังหวะบาป
กูเอาด้วยเกมลุกด้วยอ่ะเทวดากูยิงไม่พอวันเนี้ย ชิบหายแล้วไง
งั้นก็เจอ stoichkov กูก่อนเลย
มัวโคตรมั่ว โคตรมั่วเลย
เฮีย
stoichkov ว่าหลุดไปอย่างนั้นน่ะทำอะไรวันนั่นน่ะเนี่ยกูตรวจจริงโอ้โห
เอ
สตอยคอมึงโอ้โหไม่ไหวเลยตัวอะไรไม่รู้ว่าท่าทราย
อต่อยคอ ฟ เฮีย
แม่งเนี่ยเทวดากูเนี่ยของจริงกว่าเว้ย phenomenal pass อะเข้าใจเปล่ามันยังมีประโยชน์อะกูบอกเลยมึงหลุดไปมึงยังยิงไม่เข้าตอยคอมันกี่โอกาสกี่ทีแล้วกูนึกว่าการนาโชอะ
ไอ้เหี้ย มึงแค่โชคดีเท่านั้นแหละกระจอก
ฮะ <laughs> ก็มาตามสัญญานะเสริมโยนครับมาสู้มันก็เรียบร้อยนะผมโอ้โห แม่งโยนครับยิงด้วยโอ้โหไปซื้อกันได้ไม่ชมนะตัวนี้ก็มี skill phenomenal pass นะผมก็เพิ่ม double touch ไลน์นิดหน่อยก็เล่นได้ละแต่จะเล่นยากนิดนึง deep lying forward นะก็เจอมานี่ครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปละ